อะไรนะครับผม
ถึงงานในวันนี้
ครับผมงาน
ห้าสี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงนะครับพี่ถ่ายไว้กล้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรไหมพร้อมไหม ห้าสี่สามอ่ะเจมีไนน์พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
ครับผมงานวันนี้ครับ L'Oreal Paris ครับผม Infallible Pro Cover Cushion ครับผม
อ่า
ก็นี่แหละเป็น cushion งาน cushion จัดอยู่ที่เอ่อ Central World ครับผมจะจัดถึงวันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ครับ
ตัวนี้มันตอบโจทย์กับกับผิวยังไงบ้างครับกับท่านตัวนี้ตอบโจทย์กับผิวพรรณยังไงบ้างครับ
อะไรนะครับ cushion ตัวนี้ตอบโจทย์กับผิวพรรณยังอ๋อโอเคก็
อ่า
ผมใช้ได้อะคือผมเป็นผู้ชายผมใช้ได้แล้วคือปกปิดได้ด้วยแล้วก็อยู่ได้นานด้วยครับผม
เออ ครับ
อืม
จริงๆเจมีไนน์มีปัญหาส่วนไหนของผิวอะไรอย่างนี้ไหมครับที่ต้องการปกปิด
คือด้วยความที่ผมอ่ะเอ่อเรียกว่าอะไรใช้ผิวทุกวันเลยนะครับผมก็มีมีบ้างก็จะมีแบบพวกรอยสิวพวกนู่นนี่อะไรปกติตามวัยรุ่นพวกเนี้ยปกปิดได้ด้วยแล้วก็อยู่ได้นานด้วยครับก็คือแบบใช้ง่ายมากๆเปิดชึบชึบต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 บเสร็จ ได้แบบประมาณห้านาทีเตรียมตัวออกจากบ้านเลยน่าจะได้เลยครับผม
ปกปิดผิวมันครบเลย
อะไรนะครับ
ปกปิดแบบเรียบเนียนเลยเนาะ
ปกปิดเรียบเนียนครับผมแล้วก็ไม่มันด้วยครับ
ครับอ่ะให้เจมีไนน์ฝากหน่อยครับกับเราแล้วครับ
ครับผมก็ฝากสำหรับเอ่อ L'Oreal Paris นะครับ งานเอ่อ Infallible Pro Cover Cushion ครับ จะอยู่ถึงวันอาทิตย์นี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ครับผมก็ฝากมาได้ครับที่ Central World ครับผม
ช่วงนี้ก็คือจะออกงานแบบค่อนข้างจะเยอะเนาะเราจะได้เห็นหน้ากันค่อนข้างแบบบ่อยเลย
เบื่อหรือยังฮะ
ยัง เออยังไงบ้างเจมีไนน์งานคิวแน่น
<laughs> ใช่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 
ตลอดเลย
ดีครับผมก็ดีดีดีคือคือผมอะอยากทำงานอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ถ้ามีงานมาเรื่อยๆอย่างนี้ก็รู้สึกดีใจที่เออมีคนเห็นในศักยภาพในตัวเราแล้วก็แบบเราก็มีโอกาสได้ทำนู่นทำนี่เยอะๆอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
คิวงานพุ่งไปถึงไหนนะคะ
แล้ว
นะครับ
คิวงานพุ่งไปถึงไหนแล้วตอนนี้
คิวงานไปถึงปลายปีแล้วครับผม ใช่แต่ก็มีบางงานแบบชนๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องต้องเคลียร์ให้กัน
อ๋อ
<laughs> ก็เครียดอยู่ครับผม
มันมันมันเรามีการเลือกยังไงเจมีไนน์กับการรับงานมันถึงขนาดแบบเหมือนที่บอกมันชนกัน
เอ่องานงานเลือกยังไงเหรอครับหมายถึงก็ถ้าเราเป็นพรีเซนเตอร์ในแบรนด์อะไรเราก็จะเลือกงานนั้นก่อน
เลือกเลือก อืม
ก็เลือกงานที่เป็นพรีเซนเตอร์เลือกงานที่มาก่อนแล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรงานอะไรที่เพิ่งมาใหม่หรืองานอะไรที่เรารู้สึกอยากที่จะทำอย่างเงี้ยก็ก็จะมีใส่ๆเข้าไปแซมๆแต่ว่าพวกที่ล็อกมานานๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นงานพรีเซนเตอร์ครับผม
แต่ทุกงานที่เจมีไนน์หรือว่าออกเดี่ยวออกคู่ก็แฟนคลับแบบมหาศาลเลย ห้างแตกอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับพลังแฟนคลับ
อะไร
ที่มี
ให้กำลังใจเยอะมาก
อ๋อ ครับผมดีใจมากดีใจมากที่แบบเออทุกๆงานที่ไปก็มีแฟนคลับคอยมาเชียร์คอยมา support กันเพราะว่า เป็นเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเหมือนกันนะที่ที่แบบเวลาออกงานมาแล้วได้เจอแฟนคลับอย่างเงี้ยได้เจอเสียงกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกำลังใจให้เราแบบถ้าไม่มีถ้ามีน้อยลงหรือไม่มีก็แบบก็จะเศร้าอยู่
ที่จริงเวลาเสร็จงานเรามีโอกาสได้ไปคุยหรือพูดคุยอะไรกับเขาเป็นแบบว่าพิเศษอะไรมีไหมครับ
กับแฟนคลับใช่ไหมครับล่าสุดเพิ่งมีเพิ่งมีรวมพลไปครับผม
เออใช่
ใช่ก็โอ้ยเป็นการรวมพลในรอบนานอยู่แล้วก็ได้ได้มีการพูดคุยได้มีการแบบหยอกล้อกันเล่นๆเหมือนเหมือนที่เคยทำแต่ก่อนแล้วก็แล้วก็ทำมาเรื่อยๆก็คิดถึงบรรยากาศอย่างนั้นนะเพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้รวมพลกันนานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็นไงมันเติม energy ยังไงบ้างพอได้เจอแบบแฟนใกล้ชิดได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออให้เราไปบ้างพลัง
มัน มันทำให้เรากลับไปคิดถึงตอนแต่ก่อนมากกว่าที่เราได้มีโอกาสแบบได้คุยกับแฟนคลับแล้วแบบเห็นหน้าใหม่ๆบ้างแล้วก็แบบหน้าที่อยู่กันมานานแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ผมก็ ถ้าเป็นการ รวมพลครั้งแรกเนี่ยน่าจะสองสามปีแล้วครับ ใช่แล้วก็นั่นแหละบางคนก็ยังเห็นหน้าเดิมอยู่แล้วก็มาหน้าใหม่ๆมาเยอะแยะเลยก็รู้สึกดีใจที่มีทั้งคนเดิมที่อยู่กับเราที่ยังพร้อม support เราอยู่แล้วก็มีทั้งคนใหม่ๆเข้ามาด้วยเลย
มีจำอะไรใครได้ไหมเป็นพิเศษว่าหน้าที่คนนี้คนใหม่นะคนนี้คนเก่าคนเก่า
จำได้ครับนี่ที่นี่จริงๆก็มีหน้าเก่าๆมาเยอะครับผม
อ๋อ เก่า
<laughs>
เพราะสวยขึ้นก็จำได้
ก็จำได้เนาะ
สวยขึ้นนี่จำได้ใช่ใช่ก็สวยขึ้นก็ต้องต้องใช้ L'Oreal Pro Cover Cushion ครับผม
เอ้า
แต่พูดถึงว่าเจมีไนน์ในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาโต
เออ
หมายถึงในในเรื่องการงานเหรอครับ
ใช่ใช่การวงการบันเทิง
ใช่ใช่ใช่ก็ ก็เรียกว่าอะไรการทำงานนะก็ ในในสายอาชีพนี้ก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆทั้งตอนแรกที่เราแบบเริ่มจากการการแสดงก่อนแฟนผมพระจันทร์มันไก่อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมาร้องเพลงมากขึ้นเริ่มมีแบบพรีเซนเตอร์ได้มาเป็น spokesperson ของ L'Oreal มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้ทำอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นไปทัวร์ต่างประเทศไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็น อ่าอ่าประสบการณ์ใหม่ๆละกันที่เราได้เราได้เจอทั้งแฟนคลับที่เป็นกลุ่มใหม่ๆแล้วก็ได้ทำงานอะไรที่ได้ challenge เราเรื่อยๆครับ
อย่างความสามารถเรื่องการแสดงหรือว่าเรื่องอื่นเป็นที่ยอมรับด้วยเนี่ยเรารู้สึกว่า
เป็นที่ยอมรับทั้งการแสดง
เออที่ยอมรับ
โอ้ก็
และศิลปิน
หมดเลยว่าแสดงก็ดู
เป็นที่ยอมรับเลยเหรอ
เก่งแบบ
ก็ก็ถ้ายังมันมีพื้นที่ให้ได้พัฒนาอีกเยอะแยะมากมายเลยครับผมมีคนที่เก่งกว่าผมเยอะมากถ้าเดี๋ยวนี้มีคนมีคนเก่งเยอะมากมีคนหล่อเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ก็มีพื้นที่พัฒนาอีกเยอะครับผมก็อยากเก่งขึ้นเรื่อยๆอยากเอ่อแสดงเก่งขึ้นได้รับบทบาทที่ยากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ Get to Heaven เนี่ยก็น่าจะยากพอตัวอยู่เลยแล้วก็อย่างการร้องเพลงอย่างเงี้ยก็รู้สึกได้ challenge ตัวเองในการทำหลายๆคอนเสิร์ตแล้วก็ต้องทำอะไรให้แปลกใหม่ตลอดอย่างเงี้ยก็ ก็ยากอยู่
มันก็ยังบอกว่าถ้าเราถูกยอมรับแล้วหรือยังมันยังไงเราถึงจะรู้สึกว่าเออวันนี้เราเป็นนักแสดงที่ถูกยอมรับในวงการตรงนี้แล้วสำหรับเจมีไนน์
เออคือผมว่ามันไม่มีจุดสิ้นสุดนะแบบ คือมันไม่มี ทุกคนที่สามารถยอมรับเราในความสามารถเราได้ทุกอย่างหรอกใช่ก็คือมันไม่มีแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของการที่ทุกคนยอมรับอะไรอย่างนี้หรอกแต่แค่เรารู้สึกว่าเรา เอ่อมีความสุขที่ไหนโอเคที่ตรงไหนแล้วก็เอ่อพร้อมที่จะทำงานใหม่ๆแล้วก็งานที่ยากๆขึ้น แล้วก็ทำมันได้ด้วยตรงไหนครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าทำยังไงทำดีแค่ไหนก็ยังมีคนไม่ยอมรับอยู่ดี ใช่ก็ทำเท่าที่เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วแล้วก็อยู่กับคนที่ยอมรับเราดีกว่า
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ยอมคือไม่ยอมสูญเสียตัวตนเนาะ
ใช่ครับ
ยังไง
เพราะวงการบันเทิงก็มีคนสูญเสียตัวตนไปเยอะเหมือนกันอืมแต่ผมก็คีปความเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มจนถึงจนถึงตอนนี้ครับผมแล้วก็ต่อไปด้วยเพราะว่าถ้าคนที่เคยเป็นแฟนคลับผมก็น่าจะรู้ว่า ผมก็บ้องบ้องอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มแล้วครับ
เออยังแปลกๆเหมือนเดิมแปลกๆบ้องๆเหมือนเดิม
<laughs> ก็ยังไม่เหมือนเดิม ใช่ครับใช่ใช่
จะหล่อขึ้น
หล่อขึ้นเหรอครับ
เออจะหล่อ
หล่อขึ้นเพราะอะไรครับ
ใช่
ก็ตรง
เพราะใช้ L'Oreal Paris ครับผม
เอาเรา ที่จริงมีคนทักอะไรไหมว่าเออเราดูหล่อขึ้นดูแบบว่าชัดขึ้นหล่อเท่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หล่อขึ้นนะยังไงสิเออ
มีคนทักไหมเหรอ
มีคนแบบว่าบอกไหม ต้องมีต้องให้มีคนบอก
ต้องให้พูดว่ายังไงดี เออก็ก็มีมีบ้างแหละมั้ง <laughs> คือไม่รู้คือแฟนคลับก็อวยไง
อ่า
เออก็แบบก็อวยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเออเขาเขาอวยหรือเขาพูดความจริงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แต่ก็ นั่นแหละก็เราก็พยายามดูแลตัวเองในทุกๆวันเนาะก็เราหน้าตาจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้ เมคอัพได้ทำงานครับผม
ไอ้ยังไงเราไม่ได้หล่อแบบว่าโดยไอ้นี่หรอธรรมชาติด้วย
เออ
หล่อโดยธรรมชาติผมไม่เคยทำสันมานะครับนี่
เออ โอ้ยังยันยังยัน
ไม่มีนะไม่ได้ทำอะไรมา ครับผมสำหรับใครที่เห็นผมตอนเด็กๆอะไรอย่างงี้
อ่า
ตอนที่ผมอยู่แฮโร่หรืออยู่แบบประถมอะไรเขาอาจจะเห็นผมในร่างที่ผมยังเป็นจิ้งจกอยู่
เออแล้วตอนนี้แล้วตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้เป็นจิ้งจกที่โตขึ้นแล้วตอนนี้เป็นก็อดซิลล่าแล้ว
ว้าว
เออ
มีความน่าเกรงขามมาก
คิดว่าเราเป็นร่างทองหรือยังตอนนี้ร่างทองของ
ร่างทองร่างทอง
ยี่สิบเอ็ดเองร่างทองของผู้ชายอยู่ตอนประมาณเท่าไหร่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อ่า
อ๋อ
ตอนนั้นแหละจะทองตอนนั้นตอนนี้เงินอยู่ตอนนี้เงิน
โอเค
ร่างเงิน
รับเงินโอเคอ่ะถามอีกนิดนึงก่อนหน้านี้ขึ้นคอนเสิร์ตเป็น
ครับผม
guest ของพี่เพิร์ธมาเป็นไงบ้างคะ
อ๋อพี่เพิร์ธใช่ใช่เออล่าสุดไปเป็น guest เป็นเล่นเบสครับผมแล้วก็ร้องเพลง
อ่า อืม
ของเอ่อพี่เพิร์ธครับผมเป็นคอนของเพิร์ธแซนต้า
อืม
ใช่ก็ดีใจครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาส
เป็น guest เนาะ
เอ่อเป็น guest ใครเยอะแบบก็เคยเป็น guest ของพี่เตพี่นิว
อ่า
อันนั้นรอบหนึ่งครับผมก็อันนี้ก็เคลียร์คิวมาให้เลยเหมือนกันเพราะว่าเออเป็นพี่ชายสุดที่รักของเราในวงการเนาะแล้วก็เราก็ support คู่นี้มากๆแล้วก็ อยาก อยากไปดูเองด้วยแหละก็คืออยากไปดูเองด้วยแต่
เคลียร์คิวไว้แล้วอยู่แล้ว
แต่เขาแต่เขาชวน
อ่ะ
ขึ้นคอนเสิร์ตเลย
อ๋อ
ก็เลยเฮ้ยได้เลยพี่ชายไม่ต้องห่วง
อยากรู้เขาชวนยังไงเขาแบบมายังไงบ้าง
บอกยังไง
มามาชวนเรา
แล้วก็ชวนเลยชวนตั้งแต่ โอ แอล แล้วครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ชวนตั้งแต่ โอ แอล แล้วแล้วก็เราก็บอกคือจริงๆตอนนั้นมีคิวอยู่มีคิวแบบสำรองอยู่ครับผม ก็เคลียร์
อืม
บอกพี่ถาบอกผมอยากไปครับ
อ่า
อันนี้ขอเคลียร์ให้หน่อย
อ่า
อืมก็เลยก็เลยได้ไป
อืมแล้วตอนรู้นั้นรู้ไหมว่าเขาจะชวนเราไปทำอะไรบ้าง
ยังไม่รู้เลยครับ รู้อาทิตย์สุดท้ายครับว่า
หรอ
คือคือรู้ว่าจะเป็นวง แต่ไม่รู้ว่าให้ไปเล่นอะไร
อืม อืม
ใช่ใช่ก็จริงๆ คือรู้ว่ามีใครบ้าง มีพร้อม มีโอมพี่โอม แล้วก็มีวิลเลียมอย่างเงี้ยก็วิลเลียมก็กีตาร์แน่นอนอยู่แล้วพี่โอมก็กลองแน่นอนอยู่แล้วแต่ไม่รู้เนี่ยไอ้พร้อมเนี่ยจะจะมาแนวไหน
เออ
ผมก็เลยอ่ะมันเหลือคีย์บอร์ดกับเบส
เออ
หรือไม่ก็กีตาร์อีกตัวหนึ่งก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแนวนี้แหละ
อืม
แต่เพิ่งจะมารู้หนึ่งอาทิตย์หลังครับผมแล้วก็แล้วก็ซ้อมกันครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นเลย
แล้วเจมีไนน์เคยเล่นเบสมาก่อนอ่ะเราเคยเห็นตีกลองเคยเห็นเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยกับเบสเราเคยปะ
คือจริงๆอ่ะเอ่อกีตาร์กับเปียโนคือสิ่งที่ผมอ่ะได้ได้เล่นมาได้เรียนมาบ้าง
ตั้งแต่เด็กเนาะ
แต่กลองกับกลองกับเบสเนี่ยผมไม่เคยเล่นมาก่อน
อ่า
ใช่แล้วก็เพิ่งมาฝึกแบบตอนที่เบสนี่เล่นครั้งแรกตอน แอล แอล ตอนที่พารากอนครับผมใช่อันนั้นก็ก็เนี่ยกดกดไปก็ไม่รู้ว่าขออะไรหรอกก็กดกดไปแล้วก็แบบทำตามที่ครูก็สอนอะไรอย่างเงี้ยหลังเวทีเอาแล้วก็ขึ้นเลย เพราะว่าถ้าสอนมาก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมจำไม่ได้ก็เลยก็เลยสอนหลังเวทีแล้วก็ขึ้นเลย
เออก็คือเรียนรู้ตรงนั้นเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่แต่กลองก็น่าจะมีแบบมีจังหวะมีอะไรอยู่แล้วก็ก็พอได้อยู่แต่คือเอ่อถ้าคนส่วนใหญ่อะเขาจะเล่นกีตาร์กับเปียโนคีย์บอร์ดกันไงเขาจะไม่ค่อยเล่นเบสกับเล่นกลองกัน
ใช่เบสจะเป็นของเหลือสุดท้ายแบบคนไม่ค่อยเลือก
มันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนไม่ค่อยเลือก
ใช่
แล้วเบสกับกลองเนี่ยคือจะเป็นเหลือตลอด แอล แอล ก็จะไม่มีใครตีกลองได้ผมก็เลยต้องไปตีกลองอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละผมเป็น <laughs> ผมเป็นตัวเลือกที่แบบคอยเข้าไปเสียบตรงนี้ไม่มีไม่มีคนหรือว่าเอ่อมีเครื่องดนตรีเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ไปเล่นดู
มัน พอปกติเราไม่ค่อยไปเป็น guest อย่างเงี้ยความแตกต่างระหว่างแบบพอไปเป็น guest เขากับคอนเสิร์ตเองมันต่างกันไหมแบบ
ต่างต่างต่างก็จะกดดันน้อยลงหน่อย
อ๋อเหรอ
มีมีความเรียกว่าอะไรอ่ะมีความฟรีมากขึ้นรู้สึกรู้สึก
อ่า
enjoy มากขึ้นครับแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีใจด้วยนะที่เขาคิดถึงเราเป็นเป็น guest ใช่เพราะว่าคือหลายๆ ครั้งที่เราอ่ะเลือกคนเป็น guest เราก็เลือกคนที่อ่ะหนึ่งก็คือเก่งด้วยสนิทด้วยแล้วก็แบบรู้จักกันมานานอะไรอย่างเงี้ยครับผมในในการที่เขาเลือกเราเป็น guest เขาก็น่าจะรู้สึกอย่างนั้นกับเราเหมือนกัน
อ่า
เราเลยรู้สึกแบบอืมดีใจที่ที่เขาคิดถึงเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราจะทำอะไรก็ได้เนาะจะไปฮอปเป็นของไปยังไงก็ได้บนเวที
ฮอปมาก
มาก
เพอร์เซนต้านี่โอ้โหงงแบบอ๊ะมันจะหวานอะไรขนาดนั้น
เออ
เดี๋ยวก็นั่นแหละครับ ดีใจที่สองคนนั้นได้ได้ได้มีคอนเสิร์ตด้วยกันด้วย แล้วก็ได้ <coughs> ได้ได้คู่ที่ดีด้วยแล้วกันที่ที่คอย support กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบพี่เพิร์ธสายร็อกใช่ไหม
เออ
แซนต้านี่ก็จะเป็นแนวแบบเอ่อ T-pop อย่างเงี้ย
เออ
แต่มารวมกันได้ในคอนเสิร์ตก็เก่งอืมเก่งเก่งเก่ง
ผู้สร้างผู้สมนี้ปะ
ผู้สร้างผู้สม
เออ
นี่จะชงให้ผมเป็นหนุ่มวายให้ได้นะ
ได้ไหม เนาะ
เออบนเวทีเราไม่ธรรมดาบนบนเวทีเรามาก
ใช่ฮอปดิฮอปฮอปผมผมชอบคู่นี้
อ่าอ่ะคอนเสิร์ตเราบ้างยังไงอัปเดตหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คอนเสิร์ตของเราบ้าง
ครับผมคอนเสิร์ตก็ตอนนี้อยู่ในช่วงซ้อมแล้วครับเอ่อ confirm หลาย ๆ เพลงแล้ว แล้วก็เริ่มเข้าไปซ้อมเต้นซ้อมบล็อกแล้วครับผมก็ อีกไม่นานเนาะอีกเดือนหนึ่ง
เดือนเดียวเอง
อีกเดือนหนึ่งใช่ก็ตอนนี้ความพร้อมประมาณ
กี่เปอร์เซ็นต์
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
อ่า
เพราะเพิ่งเริ่มซ้อม
อ่า
แต่ความมั่นใจนี่ร้อย
ร้อยเลย
การันตีความพิเศษโชว์เซอร์ไพรส์อะไรจัดเต็มแน่นอนไหมเจมีไนน์สำหรับครั้งนี้
<laughs> เออ ผมว่าต้องมีบางคนร้องไห้อะ
เออ
คอนเสิร์ตเนี่ยร้องไห้ด้วยความดีใจนะ
บางคนคนนั้นอยู่บนเวทีหรือเปล่าบาง
บางคนคนนั้นเหรอ
เออบางคนที่จะร้องไห้
ผมจะไม่ร้องไห้นี่ อาจไม่รู้ไม่รู้แต่ก็ไม่แน่
ไม่แน่
เพราะว่า ก็ เป็นคอนเสิร์ตที่ผมตั้งใจมากๆแล้วก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสอย่างนี้อีกแบบ จนถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าการที่ขึ้น Impact หลาย ๆ ปีได้นี่ก็ต้องถือว่าแบบ แบบมันเป็นมันเป็นบุญกับชีวิตผมมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าได้ขึ้นมันไม่น่าจะได้ขึ้นบ่อยๆหรอก แล้วอันนี้ก็ขึ้นครั้งที่สามแล้วก็รู้สึกแบบเออดีใจแล้วอยากทำให้เต็มที่จริง ๆ แล้วก็ เราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสอย่างนี้อีกเมื่อไหร่ก็เลย จะสู้สุดใจเลยครับผม
อ่ะสุดท้ายพี่อยากรู้ความความสุขในการที่เราได้ทำคอนเสิร์ตกับโฟร์ทอย่างเงี้ยมาเป็นปีที่สามแล้วมันคืออะไร
คือ ความสุขที่ได้ทำคอนเสิร์ตเหรอความสุขที่ทำคอนเสิร์ตคือเป็นสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งด้วยแหละคอนเสิร์ตการเล่นคอนเสิร์ตการได้ร้องเพลงการได้เต้นการได้อะไรอย่างเงี้ยการได้อยู่บนเวทีคือสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้ว แต่อีกอย่างหนึ่งที่ทำคอนเสิร์ตกับโฟร์ทแล้วรู้สึกมีความสุขก็คือรู้สึกสบายใจนี่แหละ ที่ไม่ต้องเป็นกังวลกับอีกฝ่ายหนึ่งว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำอะไรแล้วมันแบบ เราต้อง เราต้องช่วยหรือเปล่าเราต้องไอ้นี่หรือเปล่าคือโฟร์ททำได้อะ แล้วพอมันทำได้ด้วยกัน แล้วพอแบบ คือมัน โฟร์ทกับผมไม่ทับลายกันด้วยนะ
เออเออเออ
ใช่เป็นคนละแนวคอนเสิร์ตถ้าถ้าทุกคนเคยไปดูคอนเสิร์ตผมอะผมกับโฟร์ทจะเป็นคนละสีเลย
ค่ะ
ใช่ก็คือแบบแต่พอเอามารวมกัน แล้วมันก็เข้ากันได้เออผมชอบตรงนี้ตรงที่มันแบบเรามีความเชื่อใจกันแล้วว่าเอ่อทั้งสองคนทำกันได้แน่ๆแล้วก็ แล้วก็มั่นใจในกันและกันครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ครับผมคัรับผม
บ